ตกลงเป็นข่าวใหญ่หรือเป็นข่าวที่ไม่สำคัญเพราะว่าในพื้นที่สื่อเองก็มีไม่ค่อยจะเยอะมากนั่นก็คือการที่ประเทศไทยเราขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นะครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากคุณผู้ชมครับเพราะจะทำให้ไทยเราเนี่ยมีบทบาทอย่างสำคัญในเวทีโลกเลยนะครับแล้วช่วงนี้อย่างที่ผมเคยรายงานไปแล้วเราอยู่ในยุคโลกหลายขั้วนะครับแล้วขณะเดียวกันทางด้านของที่ประชุมครม.จึงได้มีมติเห็นชอบกับร่างแสดงความประสงค์ไทยขอเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ซึ่งกลุ่ม BRICS นี้เองครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยมี 4 ประเทศก่อนนะครับตามชื่อตัวอักษรเลย B ก็คือบราซิล R ก็คือรัสเซีย I คืออินเดียและ C คือจีนครับก่อตั้งขึ้นมาในปีคศ 2006 แล้วจากนั้นพอปีคศ 2010 รับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมอีกหนึ่งประเทศคือแอฟริกาใต้ก็เลยกลายเป็นกลุ่ม BRICS เติม S มาอีกตัวหนึ่งและล่าสุดเมื่อวันที่ 1 มกราคม 67 ที่ผ่านมารับสมาชิกใหม่เพิ่มเติมอีก 5 ประเทศนะครับนั่นก็คือทางด้านของอิหร่านเอธิโอเปียซาอุดิอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เป็นประเทศที่เราคุ้นเคยกันดีครับอยู่ในภูมิภาคตะวันออกกลางกับแอฟริกาแล้วทีนี้เองเนี่ยวันนี้ผมได้สอบถามทางอาจารย์สมภพมนรังสรรค์ไปนะครับอาจารย์สมภพบอกเลยว่ากลุ่ม BRICS นั้นมีบทบาทสำคัญมากขึ้นมากขึ้นนะครับในเวทีระหว่างประเทศทั้งในแง่ของการค้าตลอดจนในแง่ของการเงินระหว่างประเทศด้วยถามว่าสำคัญยังไงคือด้านหนึ่งเนี่ยทางกลุ่ม BRICS ก็มีนโยบายเรื่องการทำมาค้าขายกันโดยใช้เงินสกุลท้องถิ่นของแต่ละประเทศเองรวมไปถึงกลุ่ม BRICS ยังมีการจัดตั้งธนาคารพัฒนาใหม่ขึ้นมาด้วยครับแล้วธนาคารที่ว่านี้คือจะมีบทบาทคล้ายๆกับที่ฝั่งตะวันตกเขามีธนาคารโลกเขามีกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ยังไม่พอครับในเมื่อฝั่งตะวันตกเขามีระบบการชำระเงินที่เรียกว่า SWIFT กลุ่ม BRICS เองก็มีการจัดตั้งจัดทำเหมือนกันสำหรับ BRICS Payment System นะครับนั่นก็หมายความว่ากลุ่ม BRICS นั้นมีมาเพื่อจะใช้ในการคานอำนาจกับชาติตะวันตกครับซึ่งณขณะนี้จุดยืนของไทยเราก็ชัดเจนนะครับว่าไทยเราเนี่ยไม่เป็นศัตรูกับใครนั่นก็หมายความว่ากลุ่มไหนๆไทยเราเองก็สามารถเข้าได้ด้านหนึ่งไทยเราขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่ม BRICS ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งไทยเราก็ขอสมัครเข้าเป็นสมาชิกของ OECD เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมครับกลุ่ม BRICS นั้นเรียกได้ว่าเป็นโอกาสใหม่เลยครับเนื่องจากหลายประเทศเขามีศักยภาพแต่การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนั้นยังไม่สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงเช่นเดียวกับประเทศไทยเราอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจไตรมาสที่ 1 อยู่แค่ 1.5% เท่านั้นแล้วนายกเศรษฐาก็บอกเลยว่ายังไม่สะท้อนศักยภาพที่แท้จริงไทยเราเนี่ยควรจะมีเศรษฐกิจโตได้มากกว่า 3.5% ซะด้วยซ้ำนะครับแล้วเพื่อจะไปถึงจุดนั้นให้ได้จึงได้มีการทยอยออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมา อย่างล่าสุดก็คือการให้วีซ่าฟรีนักท่องเที่ยวเพิ่มเติมขึ้นมาอีก 36 ประเทศ กลายเป็นณปัจจุบันครับในวันที่ 1 มิถุนายน 67 นี้ เราจะมีวีซ่าฟรีเนี่ยอยู่กับ 93 ประเทศ เพื่อใช้ในการดึงดูดพวกเขาให้มาท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับเนื่องจากการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถือได้ว่ารวดเร็วที่สุดช่องทางนั้นก็คือการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับ